สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มนะก็เป็นเกมที่2แล้วนะครับอ่ะเราไปเริ่มกันที่เที่ยงคืน55นาทีนะครับลิวจากฝรั่งเศสพบกลาสโกว์เซลติกจากสกอตแลนด์นะครับลิวนัดแรกชนะสปาร์ตาปรากมา 4-1 นะครับส่วนเซลติกแพ้มิลานมายับเลย 1-3 คู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับดูตัวผู้เล่นครับลิววันนี้ใช้โชเซ่ฟอนเต้ครับบูบาการีซูมาเร่นะครับโจนาธานเดวิดนะส่วนเซลติกครับเชนดัฟฟี่คาลัมแม็กเกรเกอร์และเลกริฟฟิตนะครับนำทีมมาคู่นี้ลิวเล่นในบ้านบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆเฮ 50% อยากเฮ 100% ต้อง2สกอร์ซึ่งดูแล้วชื่อชั้นเชิงฟุตบอลลีกเอิงดีกว่าสกอตติชพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะครับเซลติกถึงจะเป็นยักษ์ใหญ่ในสกอตแต่ออกไปเล่นเวทียุโรปทีไรเละทุกทีวันนี้ลิวเล่นในบ้าน1ประตูน่าจะมีให้เห็นลุ้นสกอร์ขาดเพื่อเฮ 100% กันแล้วกันนะครับหมอเจ้าถิ่นครับลิวครับ ตี 3ตรงครับอาร์เซนอลพบกับดันดาร์กนะครับอาร์เซนอลนัดแรกชนะราปิดเวียนนามา 2-1 ครับส่วนดันดาร์กจากไอร์แลนด์เนี่ยแพ้โมมา 1-2 คู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับอาร์เซนอลวันนี้จะใช้ดาวิดลุยส์ครับโทมัสปาเตและอเลซองลากาเซตนะครับส่วนดันดาร์กครับมีเบรนท์ การ์ดแลนด์นะครับจอห์นเมาส์นี่และศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาแพทริกโฮเบิลนะครับคู่นี้อาร์เซนอลบังคับชนะ3สกอร์เพื่อเสมอตัวต้อง4สกอร์ขึ้นไปเพื่อพาแฟนๆเฮนะซึ่งจะดำดูแล้วอาร์เซนอลช่วงหลังก็ฝืดไปพอสมควรนะ แถม แปมเด็กโอบาเมยองก็ไม่ยิงใครมา 5-6 นัดแล้วเพราะนั้นดูแล้ววันนี้ดันดาร์กบุกมาน่าจะแพ้ออกไปแต่ไม่น่าทะลุถึง4สกอร์นะ3สกอร์เต็มกลืนก็เสมอตัวลุ้นอาร์เซนอลปืนฝืดยิงเฉือนๆกันแล้วกันนะครับวันนี้มองทีมเยือนครับดันดาร์กครับปิดท้ายที่ 3 ตรงครับสลาเวียปรากพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสลาเวียปรากนัดแรกแพ้ฮาเบลเบเชวามา 1-3 ส่วนเลเวอร์คูเซ่นนี่ถล่มนิสมา 6-2 คู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับตัวผู้เล่นครับสลาเวียปรากวันนี้ใช้ดาวิดฮอวกานะครับออสการ์ดอลลี่และปีตามูซ่านะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นครับมีสเวนเบนเดอร์เลออนเบลลี่และคาริมเบลาลาบรีนะครับคู่นี้เลเวอร์บุกไปแค่ชนะแฟนๆเฮลั่นเลยแต่ถ้าเสมอไหลซุดหนึ่งข้างซื้อดำดูแล้วซื้อมุมเสมอกับมุมชนะที่ห้างขายยาดีกว่านะครับเต็มที่อย่างแย่บุกไปไม่น่าถึงแพ้และเหลี่ยมชนะประตูเดียวก็เพียงพอเพราะนั้นวันนี้มองไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับสรุป3ทีมจะได้ความเป้านะครับยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะนัดที่2ค่ำคืนวันพฤหัสแบบนี้นะครับ ลิวดันดาร์กและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้จะได้ทำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ